สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เปิ้ลและปาล์มจะพาทุกคนไปดูชีวิตการทำงานของพวกเราแบบ Work Life Balance ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองกันค่ะ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆกันว่าคิดยังไงกับคำว่า work life balance
คะ
Work Life Balance ก็คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตก็ให้มีความสุขทั้งสองด้านค่ะ
อ๋อคือความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวค่ะ
การทำงานให้สนุก
ทำงานที่สมดุลกับชีวิตค่ะ
การใช้ชีวิตให้มีความสมดุลกันกับการทำงาน
ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยชีวิตที่ลงตัวค่ะ
Work Life Balance นะครับ ก็คนสำราญงานสำเร็จครับ
อ่ามีเวลาทำงานอ่าใช้เวลาทำงานประมาณ แปด ชั่วโมง แล้วก็พักผ่อน อ่านอน แปด ชั่วโมง แล้วก็ทำกิจกรรมที่เราชอบครับ ออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นที่ประมาณ แปด ชั่วโมงครับ
ค่ะ ก็เห็นด้วยกับน้องแจ้เลยค่ะ
นี่ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆนะคะ ต่อไปเราจะพามาดูชีวิตการทำงานของพวกเราที่นี่กันค่ะ
เราสองคนมาทำงานด้วยกันทุกเช้า ทุกคนดูสิคะ บรรยากาศระหว่างทางดีมากเลยค่ะ
รถก็ไม่ติด ไม่มีมลพิษด้วยค่ะ
เราก็มาถึงสำนักงานกันแล้วนะคะทุกคน
สำนักงานของเรามีประกาศนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน เพื่อให้ทุกคนทราบและถือปฏิบัติ
อันนี้ก็จะเป็นแผนผังสำนักงานของพวกเรานะคะ ภายในสำนักงานเราได้มีการแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบ ทั้งห้องทำงาน อาคารสถานที่ พื้นที่จอดรถ พื้นที่ทางเดิน ให้มีความสะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ
ทั้งโต๊ะทำงาน เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ มีการมอบหมายผู้รับผิดชอบด้วยนะคะ
ในห้องพัสดุก็จะมีการจัดระเบียบความเรียบร้อยของสิ่งของในห้องนะคะ
บริเวณห้องน้ำก็ร่มรื่น สะอาด อากาศถ่ายเท
สำนักงานของเรากำหนดกิจกรรม ห้าสอ สะสาง สะอาด สะดวก สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ภายในสำนักงานจะช่วยกันทำความสะอาดในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย
และมีการตรวจประเมินด้วยนะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายเราก็ไม่หวั่น
เพราะพวกเราได้ผ่านการซักซ้อมการเกิดอัคคีภัยและแผ่นดินไหวมาแล้ว
นั่นเปิ้ลไง เท่สุดๆไปเลย หลังเลิกใช้งานพวกเราได้ปิดสวิตช์ ถอดปลั๊ก
มีการกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ในส่วนของการจัดการขยะก็มีการแยกขยะตามประเภทต่างๆ
ดูแลรักษาความสะอาดของโต๊ะทำงานอยู่เสมอ
หลังเลิกงานก็มีการจัดเก็บโต๊ะและจัดเก็บเก้าอี้ให้เรียบร้อย
มีป้ายห้ามสูบบุหรี่บริเวณอาคาร แต่ก็มีพื้นที่ให้สูบบุหรี่นะคะ
มีการประชาสัมพันธ์โทษของบุหรี่เพื่อให้ทุกคนลดละเลิก
เรามีความห่วงใยเพื่อนร่วมงาน มีกล่องปฐมพยาบาล ไว้ใช้ยามเจ็บป่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ใช้หรอกค่ะ เพราะพวกเราแข็งแรงดี พวกเราออกกำลังกายทุกวันพุธกับกิจกรรมแอโรบิกเพื่อสุขภาพขยับกายสลายไขมัน
เปิ้ลและปาล์มนำเต้น
หัวหน้าก็พลิ้วสุดๆไปเลย แก๊งบอยแบนด์ก็ใช่ย่อย แล้วก็มีกิจกรรม Sport Day ระหว่างสีเขียวสีแดง สนุกสุดๆไปเลย
พวกเราได้ทำกิจกรรมต่างๆกันมากมาย
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะว่าสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนองน่าอยู่แค่ไหน พวกเราทำงานด้วยความสุขมีรอยยิ้มมอบให้กันตลอด
และถ้าถามเราสองคนว่าคิดยังไงกับคำว่า work life balance
ทั้งหมดนี้ก็คงเป็นคำตอบที่ดีเลยล่ะค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คงเป็นคำตอบที่ดีเลยล่ะค่ะ